สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดีเจนุ้ยธนวัฒน์ช็อกหนักถูกซ่อนกล้องเจ็ดตัวจากอดีตนักข่าวบันเทิงที่สามารถปั้นตัวเองมาสู่จุดสูงสุดของชีวิตขยันวิ่งรอกทำงานหนักจนเก็บเงินซื้อบ้านด้วยเงินสดมูลค่า สี่สิบ ล้านบาทและรถหรูปอร์เช่โดยดีเจนุ้ยเผยว่าใน สามร้อยหกสิบห้า วันก็จะมีหยุดบ้างแต่ในเดือนหนึ่งจะหยุดสักวันหรือสองวันอย่างเดือนนี้หยุดหนึ่งวันเราจะมีรายการประจำ หกเจ็ด รายการล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยผ่านรายการดังอย่างโต๊ะหนูแมมว่าเหตุที่อยู่ในวงการมาตั้งนานทำไมเลือกอยู่คนเดียวไม่มีแฟนไว้ว่ากล้องวงจรปิดที่แม่นุ้ยดูอยู่ฮะก่อนจะหัวเราะตามเอกลักษณ์แล้วเล่าต่อว่าเราก็ไม่คิดมาก่อนแม่นุ้ยเป็นคนห่วงนุ้ยมากแม่รักมากทุกวันนี้ขับรถมาทำงานยังนึกอยู่นะเราทำอะไรพาใครเข้าบ้านไม่ได้นะเหตุผลที่พาเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่าแม่นุ้ยดูกล้องวงจรปิดอยู่แต่นิสัยตั้งแต่เด็กๆแล้วแม่เป็นคนไม่ชอบให้พาเพื่อนมาบ้านที่บ้านทำธุรกิจไงครับแม่เขาจะรู้สึกว่าถ้าเด็กมาเยอะเกินไปมันจะยุ่งในการทำงานและถ้าชวนมาออกรายการแม่ก็ไม่มาบ้านจะเป็นแบบนี้เราเหมือนแบบว่าอยู่กันเป็นครอบครัวเราเป็นคนกาญจนบุรีพอมาอยู่กรุงเทพแม่เขาก็จะเป็นห่วงเราต้องเล่าว่าวันดีคืนดีเขาก็เอากล้องวงจรปิดมาติดเราไม่ได้ติดเองแรกๆก็ไม่ได้อะไรหลังๆเอ๊ะทำไมแม่รู้ความเคลื่อนไหวเรามากมายก่อนจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าไม่เห็นนะว่านุ้ยออกจากบ้านแล้วเราก็เริ่มคิดว่าทำไมแม่ถึงรู้ชีวิตเราท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ